ช่วงเนี้ย พี เอ็ม สองจุดห้า ส่งผลกระทบต่อชาวเชียงใหม่มากเลยค่ะทุกคน เลยอยากจะทราบความคิดเห็นกันว่าพี่ๆชาวเชียงใหม่อยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องและรัฐบาลมีมาตรการแก้ไขปัญหายังไง เกี่ยวกับ พี เอ็ม สองจุดห้า นี้ไปดูกันเลยค่ะ ว่าอยากจะให้รัฐบาลหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยแก้ไขปัญหา พี เอ็ม สองจุดห้า นี้ยังไงคะ
อา ก็อาจจะแบบมีการจัดอบรมให้กับประชาชน
ค่ะ
เช่น แบบการป้องกันตัวเองจาก พี เอ็ม สองจุดห้า อย่างเงี้ยครับ
อืม
แล้วก็ หรือว่าอาจจะเป็นการที่แบบมีการแจกแบบพวกแมส หรือว่าอุปกรณ์ในการป้องกันฝุ่นให้กับประชาชนครับ
อา จัดอบรมนะคะ
ก็อยากให้รัฐบาลแบบว่าเข้มเข้มงวดในการแบบ
ค่ะ
ในกฎหมายเรื่องการเผาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อา
ก็อาจจะให้มีมาตรการการจัดการจัดการฝุ่นที่ดีกว่านี้ค่ะ อาจจะมีการมีความเข้มงวดมากขึ้นในการที่ควบคุมการอ่าต้นเหตุทำให้เกิดฝุ่นค่ะ
Wow.
เช่นการเผาป่าหรือว่าอ่าจะเป็นการเผาไร่อะไรอย่างงี้ค่ะ
อยากทราบความคิดเห็นค่ะว่าอยากให้มีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับรัฐบาลเนี่ยมีมาตรการแก้ไขปัญหา พี เอ็ม สองจุดห้า นี้ยังไงบ้างคะ
ค่ะ คือจริงๆ อยากให้รัฐบาลเนี่ยศึกษาต้นตอของปัญหาของฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ใช่ไหมคะ แล้วก็แก้ปัญหาให้ตรงจุดค่ะ
อา
เพราะว่าถ้าเรามัวแต่แก้ปัญหากันที่ปลายเหตุแบบนี้ฝุ่นก็ยังจะมีมาทุกปีค่ะ
ค่ะ
ก็อาจจะเป็นแบบอยากให้ช่วยแบบรณรงค์พวกอ่าการลดการเผาป่าอย่างงี้เนาะเพราะว่าเชียงใหม่มีการเผาป่าเยอะก็จะประมาณนี้
ค่ะ อ๋อ รณรงค์ใช่ไหมคะ
ใช่
อยากให้รัฐบาลช่วยอ่าควบคุมการเผาป่าหรือว่าเผาเผาซังข้าวหรือว่าซังข้าวโพดอะค่ะใช่แล้วก็
อาค่ะใช่
ควบคุมมลพิษที่มาจากรถที่แบบเป็นควันดำใช่
อาค่ะ ควบคุมมลพิษนะคะ โอเคค่ะ